ครับ
สวัสดีค่ะหาเขาเป็น
ไหนดูที่อะไร
ปีแล้วหาเขา
ลุงพันธุ์คือกินข้าวนะ
ด้วยด้วย
ลุงพันธุ์กินข้าว
ครับขอบคุณครับ
พี่แต่ขยับมาเนี่ยขยับมาเนี่ย
ป้า
เออเรียกแถวแถวตรง
แข็งโพด
แต่แข็งโพดแข็งโพดค่ะโอ้ยจะเป็นทหาร
จนกินขนมมาเป็นแหละ
เนี่ยเนี่ยเลยยูทูบเบอร์มาดีมากเลย
กินข้าวแต่ปลาทู
ดูดูนี่ไปไปเนี่ยเก่งเก่ง
กลางผู้หญิง
เก่งนั่นแหละเก่งนั่นแหละ
อันอันคนกลางกัน
น่ารักมากเลย
เออ
อันนี้เก่งนั่นแหละ เอาไปได้จบ เขามาบอกก็บอกไป
โอ้ยเป็นระบบระเบียบ ฝึกทหาร
ฝึกไปตลอดฝึกไปตลอด
ทำไมไม่พอที่
หมดแล้วหมดแล้ว
ลุงพันธุ์ดีไหม
โอเคครับปิดคลิปครับ
โอเคจ้า
ครับ
ทีนี้ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนสวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
หน้าบ้านไม่ใช่ได้ว่าป้อมไม่อ้วนก็มีปุ่มไม่กินเหรอปิ้นอยู่นะ
กินข้าวไหม
ชิมเฉย
คุณน้ำใหม่นั่งได้ไหมเนาะ
อร่อย
หาราคาอย่างมันเที่ยว
ที่ที่เอาต้นสูงต้นเตี้ย
เอาเอาเอาไว้
ต้นชัด
ตั้ง
นอนเอานอนเอา
นอนกันได้มันหยิบมันก็ออกก็เอาตั้งเอา เอาตั้งเอาตั้งเป็นกระถางรอบนะ ขนาดเอวก็
มันมันรถมันไหล ไหลไปตรงว่า
เอาแอบเอาต้นเตี้ยเอาต้นเตี้ยเอาต้นเตี้ย
เพราะไอเอาถุงอ่ะมัดไอ้
เอามา
มัดมัดมัดไอ้
ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับ ผมไทยบ้านนอกเด้อนะครับ ก็อันนี้คือดอกกระเจียวหรือว่าดอกปทุมมาเนาะแล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับ ซึ่งทาง พี่น้อง เอฟ ซี ท่านผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนนะครับเพื่อนให้แวะนะครับ อยู่ที่หมู่บ้าน แถวซับไพวันนะครับ ชื่อหมู่บ้านอย่างก็คุณแม่ ซับไพวันเนาะ คุณแม่ชื่ออย่างก็
วันละพา
คุณแม่วันละพาครับ
แต่ที่จริงก็ยังออก
ครับผมก็ถือว่าเป็น คุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ใช่นามสกุลแม่วรภาแสงอำยวนบ่หรืออะไร
คนเก่ง คนเก่ง
ครับ
อันนี้มีกล้วย อันนี้ด้วยนะครับเป็นกล้วยประดับ ตัวนี้เป็นกล้วยประดับนะครับ จุดประสงค์ของทางคุณแม่วรภาเนาะเพื่อนก็ต้องการให้ นำนะครับต้นสนสามใบครับเอาไปปลูกอยู่ที่วังปู่นะครับ
ไฟพ่อให้นี่
เอาไผ่ดำเอาวะ
ว่าไฟพ่อให้ที่พ่อ
อันนั้น ว่างมากกับพ่อเอง
อืม
ต้องมากกับคนงานแหละให้คนงานมาเพาะ นี่นะ
ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนเพาะชำนะครับโอ้มีมากมายหลากหลายอย่างนะครับ
ที่ประวานเนี่ยนะ
ครับ
พวกที่ประวานที่ประวานพวกอะไร
ขีปะวาน ครับผม
นี่นี่ขี้ประวัน
ครับ
นี่มันจะมีหลายพัน
ครับ
เอาขึ้นเส้นรถเส้นหยังได้มาเนี่ยเอาไปแต่งเอาไปแต่งเป็นหมวดหมู่
ครับ
เอารถจะได้หยังเอารถ
ครับผม
อันลิ้นมังกรเฮ็ดไว้เต็มนี่แหละมาเอาสาวคนเลย
ครับอันนี้อันนี้บอกเรียกดินมาก่อนนะ
เดี๋ยวมัน บอเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
อ๋อ
มันเหลืออยู่จากต้นวะเหลือบ่หลายวะ
แล้วนี่ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้โอ้ยจากบ่จากซื้อ
นี่
นี่ยัง
เนาะ
วันนี้มันมีบัวสวรรค์อีกเอาบ่
อันนี้น่าจะทนแรงเนาะแม่เนาะ
แม่
เนาะผมว่าทนแรงนะพืชแบบนี้
จ้ะ
เพราะใบมัน
คน
อ๋อ
จะอมแบบคล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆกับคล้ายๆกับข้างหลังคุณลุงแหละ
ประมาณ
อันนี้งาช้างเอกงาช้าง
แต่ว่าเป็นพันธุ์เล็ก ครับ
ครับ
เออนะเจ้า อยากได้ยังเอาเอาเอาเอ้เอา
งาช้าง อะไรนี่นี่ครับ
มันมัน
หางจระเข้พันธุ์อะไรนี่
จ้ะจักจักพันหยัง
ข้างนอก
เออ อันนั้นหนุมานสอนแผงหันเอาบ่คุณนะ
เป็นออกเป็นใบเลื่อน
มันคนละสายพันธุ์หมดตัวนี้กับตัวนี้นะ
จ้าแมน คนละสายพันธุ์
ตัวนี้ก็ทำเป็นยาได้ไหมเนี่ย
บ่
โอ้ตัวนี้ยาได้นี่ตัวนี้ยาได้ไหม
นี่
อันนี้หนุมานสอนแผง
ตัวนี้นะ
อันนี้ก็ยาเนี่ยเขาทำยา
ครับผม
แม่นบ่
ครับนี่นี่
แม่นครับ
เอาเนี่ย
อันนี้ชื่ออย่างเนาะมันเป็นไม้โบราณดอกเป็นสมุนไพรโบราณ
แม่แม่ก็บอกอยู่ดิ
นี่นะ
นี่จะแหวนตอนบอก
มันเป็นหัวงามงามยังวะ
เป็นหัวเป็นเง่า
ครับ
นี่นะ
คล้ายๆกับต้นสบู่ ดำนี่แหละแต่ไม่รู้แม่น
เขาสิไปต่างประเทศเขาบ่เอาแล้ว
แม่จะไปกิน
ไปบินมาแล้วแล้วเด็กน้อยว่าให้ไปอีก
อืม
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับอยู่ที่ บ้านสวนป่าเนาะสวนป่าของ
อย่างชีมาเวิร์กป่ะเนี่ย
คุณแม่วรภาครับ
อย่างชีมาเวิร์กวันนี้มันก็เอาว่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆมายกช่วยกันได้เอ้ย
นี่เด้อ แม่น้องหน้า
นอกเหนือจากหันนะครับในพื้นที่เนาะก็อยู่ติดเขาครับพี่น้องนะครับ ก็เพื่อนก็อยู่มาหลายปีครับสาวสามสิบปีพอแล้วนะครับ
อันนี้อันนี้เป็นบ้าน อันนี้ร่องน้ำ
อ๋อ ด้านหลังก็จะเป็นป่าชุมชนนะครับ
ไปทางนี้ยังสิเห็นนะทางนี้ยังสิเห็นหลายหลาย แล้วตัวนี้นะถ้ามันมันกอดยอดขึ้นมาเขาก็จะนับเป็นเป็นยอดยอดละพันละพันละพัน
อ๋อ
เอาเลย เอาขึ้นเลย
ยกไว้ไม่ได้
ไม่ เอาเอาเคนตัสเคนตัสเคนตัส
นะครับ
จ้า ถ้าจะเอาสนอีกก็เอาอยู่นู่น อ่า เอาบ้านใหม่ เอาอีก
พอไม่คิดเลย สนอ่ะ พอมาจิต
มีต้นอื่นอีกเด้
ต้นนี้แล้วมันจะมันจะล่ม
ล่มไหมเลยบ่
ไอ้นี่มัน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 สิหักล่มตี
หัวลมเด็ก
ก็ต้องต้องตะแคง
เอาเอาถุงยางมาสวม
ต้องตะแคงเลย
เอาสแลมเขียวมาอ้อม
สแลนอ้อม สแลนทำทำสแลนอ่ะ
เอาให้มันได้สี่ต้นนะโซนเข้าไปเอาอีกโซน
นี่ถ้าถ้าได้ขนาดเนี้ยมันมันจะพอดี
อืม
พอดี
มันเอาเอาต้นเตี้ยนะนะโซน ปึ๊บเดียวมันก็อันนั้น มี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 ข้างหน้าบ้านนี่มีเอาต้นเตี้ย
ปลูกแล้วละทายให้เบิ่งพุ่นละเบิ่งอยู่นอกพุ่นละ
ย่างมาทางยังสิเห็นภูเขาย่างมานี่มานี่
สบายเลยเนาะ
นี่มานี่ เนี่ยนี่ได้ปลูกบักทุเรียนเบิดนี่ตายเบิด ตายเบิด มันแรงปีมันยาน่ะ
เรียนชอบน้ำ
เออ ยามน้ำยามน้ำมาหมดคนหลายคน
นี่อยู่นี่ ที่พักน้ำเขา
อันนี้ยังเห็นภูเขา อันยามมื้อเช้ามากะอันนั้นป้าเห็นภูเขาแล้ววันนี้ อันเมฆก็สิลอย
ตัวผู้ยังแม่เนี่ย
เขานกกระยางเขานกกระยาง
เขานกกระยางอืม
เบิ่งดูยามน่ะยามนั้นมาหน้ามันสิเป็นต้องลองแรงๆอยู่อันนี้ที่แบบว่าขุดไปสิใส่ตู้เย็น แล้วเอา มูลเอา
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ก็เป็นบ้านสวนของทางคุณแม่วรภานะครับ ที่เพิ่นมีความประสงค์นะครับ ที่จะนำนะครับ ในส่วนของต้นไม้ต่างๆนะครับ ทั้งไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ประดับนะครับ รวมถึงนะครับของฝากนะครับมอบให้กับทางลุงช่างเนาะกับป้าสวนผักนะครับ ที่ได้เดินทางมานะครับ ถือว่าก่อนกลับบ้านนะครับ แล้วก็เพิ่นให้เอาเต็มที่เลยครับ
นั่นแหละเอาอีกไหม
ในส่วนของต้นไม้ต่างๆ
เอาให้เต็มรถเลยก็ได้
ให้เอาเต็มรถเลยนะครับ ตามที่คุณแม่ได้พูดไว้นะครับ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังห้าร้อยกว่า
ก็ สำหรับ
สมัยนั้นพระท่านประยุทธ์พระท่านสั่ง
คลิปนี้ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม
ลงไปห้าร้อยกว่ากองเลย